สวัสดีครับ พบกับผมเหมือนเดิมนะครับกับช่องคนเพชรเกษตรกร สำหรับวันนี้เรามาต่อเรื่องบอนไซกันอีกสักหน่อย ก็ การทำบอนไซนะ บอนไซมะพร้าว คือผมก็เป็นมือใหม่คนหนึ่งแต่ทีเนี้ยคือถ้าเราไม่ทดลองไม่เรียนรู้ บางครั้งอ่ะเราถามคนนู้นคนนี้มา ถามมาเขาอาจจะผ่านประสบการณ์ผ่านอะไรมาเยอะแยะแล้วเหมือนกันแต่ถ้าเราไม่ลองมาลงมือทำ มันก็ไม่ประสบผลสำเร็จหรอกครับ บางทีเราคิดว่าเอ้ยทำตรงนี้ง่ายตรงนี้ง่ายตรงนี้ได้นิดเดียว คือมันไม่ใช่ว่า ง่ายจริง อย่างที่หลายๆคนบอกนะ บางครั้งมันต้องฝึกฝีมือไปเรื่อยๆมันถึงจะประสบผลสำเร็จ ผมก็ไม่ได้เก่งไม่ได้อะไรนะแต่ผมพยายามหามาทำอยู่เรื่อยหามาทำคือมันจะเป็นยังไง บางลูกโอ้โหผมปอกแล้ว ผม ทำสวยแล้วลงชะแลกแล้วอะไรแล้วคือสวยงามแล้ว ตายแห้งตายก็มี นั่นแหละคือประสบการณ์ของเรา โอเคครับอันดับแรกก็ฝากกดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับโอเคมาดูกันเลยวันนี้ผมได้มะพร้าว มา3ลูกที่บ้านอา พอดีเขามี มะพร้าว ลูกเล็กๆขนาดนี้เห็นไหม เท่าฝ่ามือผมเองเห็นไหม เห็นไหมลูกเล็กๆเนี่ย ผมไม่รู้นะว่ามันเป็นมะพร้าวพันธุ์อะไรหรือว่าใครรู้ ช่วยแนะนำช่วยบอกหน่อย ก็คอมเมนต์เข้ามาได้เพราะผมก็ไม่ถนัดเรื่องมะพร้าวเรื่องอะไรแบบนี้ด้วยแต่เดี๋ยวผมจะมา เนี่ยผมได้มา3ลูก ก็ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะเพราะว่ามันมองแห้งๆเดี๋ยวผมจะมาปอกเปลือกแล้วเดี๋ยวก็จะหมกดินเลย ก็คือให้เขาได้รับความชุ่มชื้นให้เพียงพอ แต่เดี๋ยวเราจะมาปอกเปลือกกันคือใน3ลูกนี้ก็คือจะลูกเล็กๆเท่ากันนี่แหละ ก็ เดี๋ยวมาดูกัน โอเคถ้าใครรู้จักก็คอมเมนต์เข้ามาได้ ไปปอกเปลือกกันเลย โอเคครับเพื่อนๆ คือ มันจะ เอา เปลือกออกยากหน่อยนะ เพราะมันเป็นมะพร้าวที่ รากมันออกเองตามธรรมชาติ มันไม่เหมือนกับลูกที่ว่าเราเพาะ เปลือกก็จะออกยากหน่อย ทีนี้ผมก็เอาออกหมดแล้ว แล้วก็ขัดแล้ว ทีเนี้ยเราจะมาใส่กระถางกัน ผมก็แต่งยอดไป ด้วยนะ แต่งไปหน่อยเดียวพอ แล้วก็ทีนี้จะมาใส่กระถางกัน พยายามทำให้รากมันช้ำน้อยที่สุด พยายามทำให้รากมันช้ำน้อยที่สุด อ่ะทีนี้ในกระถางผมอะไรบ้างอ่ะสมมติว่า ผมได้กระถางเอาใบหนึ่งผมใช้กระถาง6 นิ้วเองนะ รองก้นผมก็ใช้ไอ้เปลือกมะพร้าวนี่แหละที่ว่ามันสับๆๆแล้วนี่แหละ ผมก็เอามาลองก้น ลองก้นเสร็จ ใส่ดินไปหน่อย ใส่ดินไปหน่อยผมไปเอาไอ้ใบก้ามปูนะใบก้ามปู แต่บ้านผมมันพอจะมีอยู่ ก็ใส่ ให้มันจะปนๆกับใบมะม่วงมั่งอะไรมั่งก็ ช่างมัน ใส่สัก2 ชั้นก็ได้ จริงๆอ่ะใครมีปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยได้นะ ปุ๋ยก็ใส่ สูตรเสมอไปแล้วกัน16 16 16หรือ15 15 15ก็แล้วแต่ถ้าใครจะใส่แต่ว่าไม่ต้องใส่เยอะเท่าไหร่ ใส่รองก้นไปก็ได้ แล้วใส่แค่นี้ เดี๋ยวจะวาง กดลงไปหน่อยก็ได้แล้วเดี๋ยวเราหาผ้าคลุม เพื่อนเห็นไหม กบ พยายามเอาดินกบข้างๆหน่อย ให้มันถึงราก คือที่เราใส่หนุนขึ้นมาสูงเนี่ยเพราะกระถางเราเตี้ยนะเราต้องการให้รากมันลงไปลึกๆหน่อย ต้องการให้รากมันยาวๆหน่อย กระถางผมมันเล็ก ทีนี้ก็ ผ้าก็เป็นเสื้อเก่าๆเสื้อเก่าๆก็ได้ <coughs> เอามาคลุมยัน โคนยอดมันเลยนะ คลุมไปเลย ผมเสร็จผมก็ยัด ผ้าลงกระถางเลยนะ ทีนี้แหละเพื่อนๆนี่ก็ รดน้ำ ให้โดนยอดไม่เป็นไรนะช่างมัน โดนบ้าง เอาให้ชุ่มไปก่อนเลยนะ แต่เนี้ยพอชุ่มแล้วทีเนี้ยเราวาง ที่แดดลำไร แต่ระวังพวกมดพวกอะไรให้ดีนะ โอเคเพื่อนๆ ตอนนี้ก็เสร็จหมดแล้ว3ต้น ก็จะมีต้นนี้นะที่ว่า เหมือนกันรากเลิกเขาก็ยังสมบูรณ์ที่สุด แล้วก็ยอดก็ยังเขียว ส่วนอีก2ต้น ก็จะประมาณนี้ ตัวนี้รากจะแห้งเลยนะ แต่ว่า ถ้าเราไม่ลอง ก็ไม่รู้ เราลองเอาหมกดินเลย คือผมได้มาแบบว่ารากมันแห้งแล้วลองปอกเปลือกแล้วเมื่อกี้ แล้วก็ เอามาขัดมาอะไรเงี้ยก็แล้วก็หมกดินเลย เนี่ยมีสองต้นเนี้ยที่ว่าจะ แย่หน่อย ต้นนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ โอเค ก็ ยังไงแล้วก็ฝากเพื่อนๆกดติดตาม Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วเราจะมาอัปเดต3ต้นเนี้ย ดูซิว่า ต่อไปอ่ะ จะเหลือรอดไหม จะมีให้เห็น เป็นบุญตาไหม ผมฝากไว้อย่างหนึ่ง เราจะทำอะไรก็แล้วแต่ ถ้าเราไม่ลอง ก็ไม่รู้ ต้องลงมือทำครับ สำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ